สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ มารุตตูเคซูเกอร์ยินดีต้อนรับสู่ channel ที่มีข่าวหลากหลายสาระนะครับผม สวัสดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะพาไปไปเจาะเรื่องเจ้าเชื้อไวรัสโควิดนี้นะครับ ว่าเขาบอกว่ามันกลัวแสงแดด แฮะจริงหรือเปล่าฮะ ไปฟังข่าวข่าวไปเจาะลึกข่าวนี้กันเลยดีกว่านะฮะ เพราะถ้าเจ้าโควิดตัวนี้มันหายไปจากโลกนี้แล้ว เราจะได้กลับมาสู่สภาวะปกติกันสักทีนะครับ ไปเจาะข่าวกันเลยดีกว่านะฮะ วันนี้เจ้าหน้าที่อาวุโสนะฮะทำเนียบขาวเผยผลการศึกษาใหม่ นักวิทยาศาสตร์นะฮะของสหรัฐอเมริกานั่นเอง พบเชื้อไวรัสโควิดจะถูกทำลายอย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อเจอแสงแดด และความชื้น ซึ่งจะก่อให้เกิดความหวัง การระบาดของเชื้อไวรัสโควิดในสหรัฐอาจทุเลาลงในฤดูร้อนนี้นะครับ เมื่อ ยี่สิบสี่ เมษายน หกสิบสาม เว็บไซต์ South China Morning Post นะฮะรายงานว่านายวิลเลียมไบอันที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของสหรัฐ เผยต่อนักข่าวว่าที่ทำเนียบขาวว่าจากผลการวิจัยศึกษาใหม่นี้นะฮะของทีมนักวิทยาศาสตร์ในสหรัฐอเมริกา พบเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า สามารถถูกทำลายหรือฆ่าให้ตายได้ในเวลาอันรวดเร็วเลยทีเดียว โดยแสงแดด เฮ้ยแม่เจ้าอย่างนี้ประเทศไทยก็รอดดิ เพราะประเทศไทยนี่อากาศร้อนมากๆนะฮะ ไม่ว่าขนาดเชื้อโควิดตกลงบนพื้นผิวหรือลอยอยู่บนอากาศ จนทำให้เกิดความหวังว่าการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะฮะในสหรัฐจะทุเลาเบาลงในฤดูในฤดูร้อนนี้ ขณะที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตในสหรัฐแล้วกว่า สี่จุดเจ็ด หมื่นศพ โอ้ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผม และยอดผู้ติดเชื้อสะสมตอนนี้อยู่ที่ แปดจุดเจ็ด แสนรายเลยทีเดียวนะฮะ นายไบอันกล่าวต่อไปว่านักวิทยาศาสตร์พบรังสี อัลตราไวโอเลตในแสงแดดมีศักยภาพในการทำลายล้างเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียว พร้อมกับกล่าวว่าพวกเรากำลังศึกษาเกี่ยวกับผลที่ตามมาจากการทำลายเชื้อไวรัสโควิดด้วยอุณหภูมิและความชื้นแสงแดด ซึ่งก็พบว่าการเพิ่มอุณหภูมิให้สูงขึ้นและเพิ่มความชื้นให้มากขึ้น นอกจากนั้นนะฮะนายไบอันกล่าวเสริมว่าได้แสดงผลสไลด์ผลการศึกษาวิจัยครั้งสำคัญ โดยนักวิทยาศาสตร์ที่ทดลองที่ศูนย์นะครับในรัฐเมริแลนด์พบว่าอายุครึ่งชีวิตของเชื้อไวรัสโควิดอยู่ที่ สิบแปด ชั่วโมงนั่นเอง เมื่ออยู่ในอุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส และมีความชื้นอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ บนพื้นผิวที่ไม่มีรูพรุน รวมทั้งวัสดุอย่างที่จับประตูหรือสแตนเลส แต่ก็อายุครึ่งชีวิตของไวรัสโควิดจะลดลงเหลือแค่ หก ชั่วโมง เมื่อมีการเพิ่มความชื้นให้สูงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และให้อยู่ในแสงแดดเป็นเวลา สอง นาที อย่างไรก็ตามนะครับ เว็บไซต์ South China Morning Post ระบุว่าการวิจัยครั้งนี้ยังไม่ได้ถูกนำมาตีพิมพ์เผยแพร่สู่สาธารณะนะฮะ จึงทำให้บรรดาผู้เชี่ยวชาญอิสระไม่สามารถแสดงความเห็นใดๆได้ เกี่ยวกับการค้นพบครั้งนี้ ส่วนประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ชี้ว่าการค้นพบต้องมีการตีความอย่างระมัดระวัง ทว่าขณะนี้ผู้นำสหรัฐกล่าวว่าเคยมีการบ่งชี้ก่อนหน้านี้แล้วว่าการระบาดของเชื้อไวรัสโควิดจะทุเลาลงในฤดูร้อนที่จะมาถึงนี้เองนะฮะ ก็หวังว่าความร้อนก็จะทำลายเจ้าเชื้อไวรัสตัวนี้นะฮะ จริงๆนะการทดลองของเชื้อไวรัสเนี่ยเท่าที่ผ่านมานะฮะ มันก็คือการทดลองอยู่ในห้องทดลอง และก็อยู่ในอุณหภูมิความชื้นที่จำกัดนะฮะ ห้องทดลองทุกห้องทดลองเอาง่ายๆ เราไม่ได้มาตากแดดถูกไหมฮะ เมื่อเราทดลองในความเย็นความชื้น เจ้าเชื้อไวรัสตัวนี้หรือหลายๆตัวมันก็ก่อเกิดตัวขยายพันธุ์ได้ ฉะนั้นพอมันออกจากมาห้องทดลอง หรือเป็นเชื้อไวรัสตามธรรมชาติก็ตาม พอเจอความร้อนมากๆ แค่คนยังจะตายเลยครับ และเชื้อไวรัส จะเอาอยู่เหรอ จริงฮะ ก็หวังว่ามันจะเป็นความจริงและความสำเร็จในฤดูร้อนแบบนี้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เชื้อไวรัสโควิดของประเทศไทยลดน้อยลง อาจจะเป็นเพราะอุณหภูมิที่มันร้อนจริงๆนะฮะเดือนนี้ ก็นับว่าเป็นความโชคดีของประเทศไทยอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นความจริงฮะ นะฮะ มันก็เป็นความเชื่อและขอให้มันเป็นความจริงฮะ ที่แสงแดดและความร้อนมันสามารถทำลายล้างเจ้าเชื้อไวรัสแย่ๆโหดร้ายตัวนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวสารทันโลกทั่วโลกเลยฮะ สำหรับเราเอามาฝากพี่น้องทุกท่านนะครับ ในช่องของเราตูเคโซกูดวันนี้ครับมีประโยชน์และสาระอย่าลืมเม้มและแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับ สวัสดีครับ